วิธีหยุดความอ้วนแบบถาวรด้วยการกิน พี่กุ้งเคยโยโย่ตอนช่วงอายุ 49 เข้าใกล้ 50 ค่ะ ตอนนั้นน้ำหนักพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทั้งที่กินน้อย ผลเลือดก็แย่ ค่าน้ำตาลเนี่ย HbA1c หรือน้ำตาลสะสมเนี่ยสูงจนถึง 6.5 ก็คือเส้นยาแดงละ ต้องเรียกว่าเป็นว่าที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานเลย แล้วก็ค่าไขมันดีน้อยค่ะ ค่าไตรกลีเซอไรด์ก็สูง ที่เกิดโยโย่แบบนี้เป็นเพราะว่าเคยลดน้ำหนักแบบผิดวิธีมาก่อน
การโยโย่เนี่ยไม่ได้เกิดจากเฉพาะคนที่กินยาลดน้ำหนักนะคะ พี่กุ้งไม่ได้กินยาลดน้ำหนักมาก่อนแต่เกิดโยโย่เพราะว่ากินผิดวิธี จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ได้ไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการปรับการกิน ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะสุขภาพดีหุ่นดีได้ด้วยการปรับการกินค่ะ โรคทุกโรคที่เป็นโรคเรื้อรังเนี่ยเกิดจากพฤติกรรม ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือกลับไปแก้ที่พฤติกรรมนั่นก็คือการกิน โดยกินให้ถูกวิธี พี่กุ้งก็ศึกษาแล้วก็ลงมือทำตามนั้น โดยทำแบบนี้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือว่ากินสารอาหารให้เพียงพอแล้วก็ครบตามที่ร่างกายต้องการ โดยที่สูตรแรกค่ะที่กินคือสูตร low carb high protein เน้นการกินเนื้อนมไข่ เลี่ยงพวกอาหารแปรรูป แล้วก็ตัดเครื่องดื่มหวาน สูตรนี้ทำให้พี่กุ้งลดได้ 13 โลใน 2 เดือน จากนั้นค่ะพี่กุ้งก็มากินสูตร plant based diet ก็คือกินอาหารพืชจากธรรมชาติ ซึ่งเป็น carb เชิงซ้อนเป็น carb ดี เช่นพวกข้าวไม่ขัดสี ลูกเดือยควิโนข้าวโอ๊ตมันเผือกฟักทองข้าวโพด ผักผลไม้ต่างๆ ใด ๆ เลยก็คือว่าสามารถกินได้จนอิ่มเลย สูตรนี้สามารถที่ทำให้พี่กุ้งทะลุน้ำหนักนิ่ง แล้วก็น้ำหนักลงต่อได้ รวมเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยลดได้ 17 โลในวัยเลข 5 แล้วก็ผอมหุ่นดีแบบเนี้ยเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยพี่กุ้งว่าทั้ง 2 สูตรเนี้ยเราสามารถทำได้ยาวๆเลย เพราะที่สุดแล้วเราไม่ได้กินอะไรนอกเหนือไปจากเนื้อนมไข่ แป้งผักผลไม้ เราแค่รู้วิธีกินค่ะ กินให้ถูกจับคู่ให้ถูกรู้เทคนิคการกิน และรู้จักว่าอะไรคือสารอาหาร พี่กุ้งก็ใช้ทั้งสองสูตรเนี้ยค่ะ ในการใช้ชีวิต เราสามารถที่จะไปท่องเที่ยวไปงานเลี้ยงสังสรรค์ปาร์ตี้ต่างๆ ได้ เราสามารถที่จะเลือกกินได้ รู้เทคนิคในการกิน แล้วก็ปรับในเรื่องของอาหารให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นอกจากกินสารอาหารก็มาจัดการเวลาการกิน โดยการทำ IF ก็คือกินเป็นมื้อและมีการหยุดกินเป็นช่วงๆ ช่วงแรกเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากิน 3 มื้อค่ะ แล้วค่อยๆ รวบเหลือ 2 มื้อทีนี้เราจะทำในเรื่องของ IF เนี่ยได้เมื่อเราทำข้อ 1 ก็คือกินสารอาหารให้อิ่มๆ แล้วก็เพียงพอ เราก็ทำ fast ค่ะ ได้แบบง่ายๆ ไม่โหยไม่หิวไม่ทรมาน พี่กุ้งทำ IF เนี่ย18/6 คือกิน 6 ชั่วโมง และหยุดกิน 18 ชั่วโมง กิน 2 มื้อค่ะ มื้อแรกคือกินตอนช่วงเที่ยงถึงบ่าย มื้อที่2เนี่ยกิน 5 โมงจบไม่เกิน 6 โมงเย็น พอถึงพรุ่งนี้เช้าเราก็ไปกินตอนเที่ยง ซึ่งช่วงเวลาที่เราหยุดกินตั้งแต่วันนี้ค่ะ 6 โมงเย็นไปจนถึงพรุ่งนี้ เที่ยงวันรุ่งขึ้นเว้น 18 ชั่วโมงแบบนี้จะทำให้ร่างกายสับสวิตช์ไปใช้ไขมันที่เราสะสมไว้ในส่วนต่างๆ ทั้งในช่องท้องอวัยวะภายใน ใต้ชั้นผิวหนังต้นแขนต้นขาพุง เอาไปใช้เป็นพลังงานก็ทำให้เราไขมันลด ลดหุ่นได้แบบง่ายๆ ถ้าเรามีการหยุดกินเกิน 12 ชั่วโมงขึ้นไป รวมถึงการที่เราใช้ไขมันเป็นพลังงานเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของโรคต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคเรื้อรังต่างๆ สามารถที่จะลดภาวะของความเสี่ยงลงได้ ข้อที่ 3 ดื่มน้ำให้ได้วันหนึ่ง 2.5 จนถึง 3 ลิตร จิบทั้งวัน แล้วก็ใช้เทคนิคแบบนี้นะคะ ก็คือ เราจะดื่มน้ำเนี่ยตื่นนอนให้ดื่ม 2 แก้วเลยทันทีค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยระบบเผาผลาญเพิ่มขึ้นอีก 30% นั่นก็คือให้เพื่อนๆดื่มน้ำ2แก้วหรือ 450 มิลก่อนอาหาร 30 นาที ทั้ง 3 อย่างเนี่ยพี่กุ้งทำต่อเนื่องจนมันเป็นพฤติกรรมใหม่เป็นนิสัยใหม่ แล้วเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวไปกินไปกินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ได้กินตามนั้นเลย โดยที่เราไม่กลับมาอ้วนเพราะเรารู้เทคนิคมีความรู้ในเรื่องของการกิน หลังจากนั้นเนี่ยพอกลับมาเราก็กลับมาเข้าโปรแกรมได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าเรามีความรู้ ก็ทำให้น้ำหนักเราเนี่ยลดลงได้อีก ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็ก ๆ ที่พี่กุ้งได้รวบรวมเอาไว้ในคอร์สอวสานความอ้วน ในคอร์สนี้จะมีทั้งสูตร Low Carb High Protein Plant Based Diet มีทั้งสูตรสลับมีติด speed มีเทคนิคการจับคู่การกินการทำ IF ที่ถูกวิธี รวมไปถึงค่ะการทะลุน้ำหนักนิ่ง หรือการที่ไปกินไปเที่ยวมาสังสรรค์ในเรื่องของงานปาร์ตี้ทั้งก่อนไปและหลังไปทำยังไงที่เราจะกินแล้วเราไม่อ้วน ไม่ว่าใครจะเจอปัญหา อ้วนที่เกิดจากการโยโย่จากการกินสูตรไหนมาก็ตามพี่กุ้งมั่นใจว่าคอร์สนี้จะแก้ปัญหาของคุณได้ค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆมาบอกอยู่เป็นประจำ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ